ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อ topic วันนี้ ซื้อหุ้นกู้ 150,000 บาท หุ้นกู้ศรีสวัสดิ์แคปปิตอลนะครับ จำกัดมหาชนอายุ 4 ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 5.05% เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไป 150,000 บาท จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาคำนวณกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย และการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวน บริษัท ศรีสวัสดิ์แคปปิตอล 1969 จำกัดมหาชนนะครับ บริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย เสนอขายหุ้นกู้จำนวน 3 ชุดด้วยกันนะครับ เป็นหุ้นกู้ไม่มีประกัน ชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 2 ปี 18 วัน อัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.5% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 นะครับ ชุดที่ 2 หุ้นกู้อายุ 3 ปี 18 วัน อัตราดอกเบี้ย 4.9% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 นะครับ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน และชุดสุดท้ายชุดที่ 3 หุ้นกู้อายุ 4 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 5.05% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2572 นะครับ เสนอขายต่อผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปนะครับ โดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบัน ต้องจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ มูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท โดยหุ้นกู้อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทศรีสวัสดิ์แคปปิตอล 1969 จำกัดมหาชน ปี 2566 ซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัทศรีสวัสดิ์แคปปิตอล 1969 จำกัดมหาชน ปี 2566 จำนวนนะครับ 30,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการตราสารหนี้ที่ผู้ออกตราสารหนี้จะออกและเสนอขายตราสารหนี้ภายในรอบ 2 ปีนะครับ โดยโครงการมีอายุ 2 ปีตามที่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ BBB บวกนะครับ แนวโน้มอันดับเครดิต จากบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ ที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร CIB ไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่ ธนาคาร CIB ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ธนชาติจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัด ระยะเวลาการจองซื้อวันที่ 31 มกราคม 68 และวันที่ 3-4 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองนะครับ ซื้อหุ้นกู้ 150,000 บาทอายุ 4 ปีนะครับให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนเรามาดูกันปีที่ 1 เดือนที่ 1 ถึง 3 เงินต้น 150,000 บาท ดอกเบี้ย 5.05% จำนวนวัน 90 วัน ดอกเบี้ยรับ 1,867 บาท 81 สตางค์เดือนที่ 4 ถึง 6 นะครับจำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ยรับ 1,888 บาท 56 สตางค์เดือนที่ 7 ถึง 9 จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยรับ 1,909 บาท 32 สตางค์เดือนที่ 10 ถึง 12 นะครับจำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยรับ 1,909 บาท 32 สตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยตลอด 4 ปีคือ 30,300 บาท อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 30,300 บาทหัก 15% หัก 4,545 บาท เหลือ 25,755 บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 150,000 บาท บวกดอกเบี้ย 25,755 บาท เป็น 175,755 บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปครอบครองเลย ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้จะมาพบกับทุกท่านในทุกวันนะจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญหุ้นกู้นะครับในช่วงเวลานั้นๆมาพูดคุยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ รักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย